แต่งงานกับคนรวย ความรู้สึกจะเป็นยังไงนะ
อ่ะ เอาไปซื้อกระเป๋าที่คุณชอบได้เลยนะที่รัก เออ2 วันก่อนอ่ะ คุณบอกว่าอยากได้สร้อยนี่ เอาตังค์ไปซื้อได้เลยนะ เอ๊ะแล้วเสื้อผ้าที่คุณอยากใส่อ่ะ คุณก็ไปซื้อได้เลยนะ อ๋อแล้วก็ซื้อให้พ่อแม่ของคุณด้วยนะ แต่ถ้าตังค์เหลือเนี่ย คุณก็ไปฝากธนาคารของคุณได้เลยนะ เออ แม่ครับ คือว่า
เงินหายไปไหน5 ใบ เจ้าของแกไปซ่อนไหนฮะ
ผมเป็นลูกแท้ๆของแม่นะ ผมก็ต้องเก็บไว้ใช้บ้างสิ
ไม่ได้ เงินเนี่ยต้องให้เมียทั้งหมด แล้วถ้าแกไม่พอใช้นะ ก็ไปเบิกเอาที่ตักโน่น บ้านไหนเมียดูแลเงินเนี่ย บ้านนั้นจะเจริญ และยิ่งเมียใช้เงินเป็นนะก็ยิ่งเจริญเจริญเจริญก็ไม่ใหญ่ ตัก ถ้าเงินไม่พอใช้นะ บอกแม่ได้เลยอ๋อแล้วพรุ่งนี้ลูกๆจะไปพบลูกค้าใช่ไหม ไปซื้อทองใส่เยอะๆเลยนะ
อ้าวไอ้ไฟเหรอ นี่แกคิดจะมาแย่งลูกค้าฉันหรือไง แล้วดูของที่แกซื้อมาให้ท่านประธานสิ โคตรขี้งกเลยว่ะ ฉันเนี่ยไปสืบมาแล้วเว้ยว่าท่านประธานเขาชอบเหล้ายี่ห้อนี้ ยังไงวันนี้เนี่ย ฉันก็ต้องได้เซ็นสัญญากับท่านประธานแน่นอน ไปนะ โช
ที่รัก ผมว่าเราไปซื้อของเพิ่มกันดีกว่าไหม
ไม่เป็นไรหรอก แค่นี้ก็พอแล้ว
มันจะพอจริงเหรอ
พอแล้วไปกันเถอะเดี๋ยวไม่ทันริ้ว
สวัสดีครับท่านประธาน
สวัสดีค่ะ
ผมได้ยินมาว่าท่านประธานเนี่ยชอบเหล้ายี่ห้อนี้มาก ผมก็เลยตามหาให้ทั่วเลยครับ วันนี้เนี่ยเป็นเหล้าพิเศษมอบให้กับท่านประธานโดยเฉพาะเลยครับ
จุกใจจุกใจ
หน่อยสิสายแล้วมั้งเนี่ย
อ้าวตั๊ก มาได้ยังไงเนี่ยบังเอิญจังเลย
นี่คุณสองคนรู้จักกันด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ฉันไปเล่นโยคะคลาสเดียวกับตั๊กเขา เจอเขาที่นั่นค่ะ บางท่าเนี่ยฉันเล่นไม่ได้ แต่ตั๊กเนี่ยเขาสอนฉันหมดเลยนะ <laughs> นี่เธอเนี่ยเป็นคนดี น่ารักแบบเนี้ยไปที่ไหนที่ไหนใครก็ชอบ <laughs> เออ นี่คุณรู้ไหมคะ สามีเขาแล้วก็แม่สามีเขาเนี่ยรักเขามากเลยนะคะคุณ <laughs> เออตั๊กนี่ไปคุยกับฉันตรงนู้นหน่อยค่ะนี่นะฉันมีเรื่องจะคุยกับเธอเยอะ
ครอบครัวเราเนี่ย เหมือนกันเปียบ <laughs> มีเมียเป็นใหญ่ในบ้านหัวอกเดียวกันเลย <laughs> ไปหาที่นั่งก็ดีกว่า
นี่ตั๊กฉันเพิ่งไปฝึกท่าใหม่ๆมาเลยนะ
คุณพีทคะ เมื่อวานเนี่ยฉันไปเจอรองเท้ามาคู่หนึ่งค่ะ ฉันรู้สึกว่ามันเหมาะกับคุณมากเลย นี่ค่ะ
อ๋อเหรอ ดูสิ อุ้ยนี่รู้ไหมว่ายี่ห้อนี้สีนี้แบบนี้อะฉันชอบมากเลยนะตั๊ก
ฉันก็ชอบรองเท้ายี่ห้อนี้เหมือนกันค่ะ แล้วเมื่อวานเนี่ยฉันไปซื้อรองเท้าร้านนี้มา ฉันเห็นพวกเขาเนี่ยเอารองเท้าใหม่ๆเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ แล้วเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็ยังบอกกับฉันอีกว่าถ้าชอบคู่ไหนเนี่ยให้บอกเขาเลย เดี๋ยวเขาจะเก็บไว้ให้ค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันส่งเบอร์โทรติดต่อให้คุณพีทนะคะ
โอ้ยดีเลยดีเลย ขอบใจมากนะ
นั่งเอออยู่ทำไมอ่ะ เข้าไปคุยกับเขาสิ ไม่งั้นวันนี้ไม่ได้เซ็นสัญญานะ
จะให้ฉันเข้าไปคุยไงล่ะคะ อีกอย่างเนี่ยคุณให้เงินเดือนฉันแค่เดือนละ3,000เองอะ ที่เขาคุยเรื่องโยคะ หรือว่าพวกแบรนด์รองเท้าเนี่ย ฉันเองก็ไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำค่ะ กับข้าวได้แล้วค่ะ
พี่ไข่มุกไข่มุก พอแล้วพอแล้วมานั่งเลยมาจ้ะ เออนี่คุณคะไปเอาถ้วยให้ดิฉันหน่อยสิคะ
อืม ได้ติจ้ะ
<laughs> ไม่ต้องหรอกครับท่าน เรื่องแค่นี้ไม่ต้องให้ท่านไปเอาหรอกครับ ไข่มุกไปเอามาสิ
ค่ะ
คือภรรยาของผมเนี่ยทำอะไรไม่ค่อยเป็นหรอกครับ นอกจากถูพื้นทำอาหารล้างจานเรื่องงานบ้านนี่แหละครับ
เออนี่ตั๊กฉันได้ยินมาว่ามีร้านอาหารร้านหนึ่งนะ ที่ดังในโซเชียลมากเลย ติดติดกับคลาสเรียนโยคะของเราอะไว้วันหลังเราไปชิมกันไหม
ฉันจะบอกว่าฉันเคยไปกินร้านนี้มาแล้วค่ะ แล้วอาหารเนี่ยก็อร่อยทุกอย่างเลย งั้นเดี๋ยววันหลังเนี่ยฉันพาคุณไปนะคะ
โอ้ยดีเลยดีเลย
กว่าภรรยาผมจะได้คู่คุยสนทนาที่พอเหมาะพอสมกันแบบนี้ <laughs> มันหาโอกาสได้เลยง่ายๆเลยนะ <laughs> เออ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องงานที่เราจะทำกันดีกว่า เอาเป็นว่าโครงการของ JTP ทั้งหมดในปีนี้ผมยกให้บริษัทคุณทำเลย ภรรยาของพวกเราจะได้มาเจอกันบ่อยๆ
จริงเหรอครับท่านประธาน
จริงเลย
ขอบคุณมากเลยครับ
ไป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 
รู้จักกับภรรยาของท่านประธาน ไม่บอกผมสักคำเลยนะ
ฉันก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเนี่ยเป็นภรรยาของท่านประธานคุณอะเราก็แค่ไปเจอกันที่เรียนโยคะก็เลยรู้จักกัน แล้วก็ชวนกันไปช้อปปิ้งแล้วก็ไปเที่ยวเฉย
ผมรู้ละที่แม่บอกว่าให้เมียใช้ตังค์เยอะๆไม่ว่าเราจะทำอะไรก็จะเจริญมันเป็นแบบนี้นี่เอง ต่อไปเนี้ย คุณไม่ต้องไปขายก๋วยเตี๋ยวแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเปิดร้านใหญ่ๆแอร์เย็นๆให้คุณเลยดีกว่า ถือว่าเป็นของขวัญที่คุณทำให้ผมได้โปรเจกต์นี้ไง แล้วถ้าคุณอยากใช้ตังค์ผมเมื่อไหร่แล้วก็ใช้ได้เต็มที่เลยนะ
รู้งี้ฉันไม่น่าพาเธอมาตั้งแต่แรกหรอก นอกจากทำให้ฉันขายหน้าแล้วเนี่ย เธอทำอย่างอื่นเป็นหรือเปล่าฮะ ไม่เห็นเหมือนเมียคนอื่นเขาเลย
ที่ภรรยาคนอื่นเขาดีเนี่ย ก็เพราะว่าสามีเขาดูแลดีไง แล้วคุณอ่ะ คุณให้อะไรฉันบ้างเหรอ ผู้ชายที่ไม่เคารพเมีย เขาไม่มีวันเจริญหรอก ฉันทั้งดูแลลูกให้คุณ ดูแลพ่อแม่ทำงานบ้านสารพัด แล้วที่คุณอ่ะ คุณช่วยอะไรฉันบ้างอะฮะ
เจ็บแล้วไอ้
ๆ เรื่องของผัวเมีย เราอย่าไปสนใจเลย เรารีบกลับบ้านไปฉลองกันดีกว่าที่รัก
ได้เลยครับที่รัก
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โคตรน่าขยะแขยงเลย
ก็ลูกชายของคุณไง ฉันเพิ่งไปทำแท้งมา ฉันก็รีบพามาหาคุณเลยนะ พ่อลูกได้เจอกันครั้งแรกไง คุณไม่ดีใจเลยเหรอ
นี่หนูเป็นบ้าไปแล้วเหรอเก็บไว้ทำไมวะนี่แทงจนเป็นบ้าไปแล้วหรือไง
ฉันมันบ้าไปแล้วไงฉันจะทำให้คุณจำไปตลอดชีวิตเลยคุณทำให้ฉันแท้ง2 ครั้งฉันจะหย่าคุณฉันจะหย่ากับคุณ
ว่าไงนะ
ทะเลาะอะไรกันคะที่โรงพยาบาลนะคะ
หนูเป็นบ้าไปแล้วเหรอผู้ชายคนไหนได้แต่งงานกับหนูโคตรโชคร้ายเลยปล่อยผมนะผมไม่ได้ทำอะไรผิดโคตรโชคร้ายเลย
ผู้หญิงคนนี้เป็นบ้าเหรอตัวเองแท้งเองก็ไปโทษสามีอ่ะ
นี่คือผลการตรวจครรภ์ของคนไข้ค่ะ
เดี๋ยวนะคะคุณหมอ ฉันเพิ่งจะอายุแค่27เองทำไมฉันถึงได้กลายเป็นคุณแม่สูงวัยล่ะคะ
อายุครรภ์เนี่ยขึ้นอยู่กับคุณแม่ครึ่งหนึ่งแต่อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยขึ้นอยู่กับคุณสามีนะคะ
ฮะ ผมก็ไม่ได้อายุเยอะนะ ผมแก่กว่าตั้งแค่2 ปีเองอะ
แต่คุณพ่อเนี่ยคุณภาพอสุจิไม่แข็งแรงค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูแลเด็กในท้องให้ดีๆเลย เอาเป็นว่าถ้ามีอาการอะไรผิดปกติเนี่ยก็มาหาคุณหมอได้ตลอดเวลาเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะคุณหมอ ที่รัก เราสองคนก็เตรียมพร้อมกันมาอย่างดีอะก่อนที่จะตั้งครรภ์แล้วทำไมเด็กถึงยังมีปัญหาล่ะ ที่รักช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญคุณอย่านอนดึกนะ
ไม่ต้องห่วงนะที่รักเดี๋ยวผมจะรีบนอนเลย เออบุ เออนั่นแหละโอ้โหสามีเมียมาเล่นขอชนะหน่อยดิวะเฮ้ยตีป้อมดิ คงมีหลายปัจจัยอะที่ส่งผลต่อการตั้งครรภ์เราก็ไม่รู้หรอกรอบหน้าเราก็แค่ต้องระวังให้มากขึ้นแค่นั้นเอง
เฮ้ย ทำไมฉันปวดท้องจังเลยอะเฮ้ย แล้วอย่างนี้ลูกเราจะเป็นอะไรไหมอะ
คุณอย่าคิดมากนะคุณก็แค่ปวดเอวอะมาเดี๋ยวผมพาคุณไปพักผ่อนนะ
เรียบร้อยค่ะ
วันหนึ่งฉีดตั้ง2 เข็มจะไหวเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่เพื่อให้ลูกของหนูแข็งแรงเนี่ยหนูไหวอยู่แล้วค่ะ
คนไข้คะ เหมือนว่าท้องเนี่ยจะมีเลือดออกนิดหน่อยด้วยนะคะและนี่คืออาการเริ่มต้นของการแท้งบุตรนะคะยังไงก็ดูแลภรรยาให้ดีกว่านี้ด้วยนะคะ
มันจะเป็นไปได้ไงอ่ะก่อนตั้งครรภ์อ่ะลูกก็เตรียมตัวอย่างดีอ่ะทำไมหลานฉันถึงได้อ่อนแอขนาดนี้
พวกมึงว่าสุขภาพผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์อ่ะมันเกี่ยวอะไรกับพฤติกรรมผู้ชายอย่างเราวะ
ใช่ กูว่าไม่เกี่ยวหรอกแต่ตอนที่เมียกูท้องเนี่ยนะกูก็ยังกินเหล้าสูบบุหรี่ลูกกูที่เกิดออกมาก็ยังสุขภาพแข็งแรงไม่เห็นเป็นไรเลย
เออของกูก็ไม่ได้เลิกตอนเมียกูไปฝากครรภ์เนี่ย ผู้หญิงก็ชอบคิดไปเอง
พวกมึงไม่รู้หรอกตอนมีกูตั้งครรภ์เนี่ยปัญหาเยอะชิบหายเลยโอ้ยไม่พูดแล้วเข้ามาเถอะมาหมดแก้วหมดแก้วหมดแก้วเว้ย
เอาไปเอาไปเออ
คุณไม่ต้องกังวลเกินไปหรอกหมอก็ชอบพูดให้คนไข้ตื่นตกใจแบบนี้แหละไป กลับบ้านไปพักผ่อนกันดีกว่า
ไม่ไฟกินเหล้าโอ้โหมึงจะมาเสแสร้งกินน้ำเปล่าทำไมมากินกับพวกกูดีกว่ามา
ไม่เอาเว้ยกูไม่ดื่ม
เฮ้ยชนชนชนอย่ามาแอปเร็ว
อ๋อ พอดีว่าก่อนที่ฉันจะตั้งครรภ์เนี่ย ไฟเขาได้เลิกเหล้าเลิกบุหรี่ไปตั้งนานแล้วอะ
โอ้โหอย่าไปเชื่อมันฉันนี่รู้จักไอ้แฟนมา20 กว่าปีเลิกเหล้าเลิกบุหรี่กันเหรอทำไม่ได้สักอย่างอะ ตั้งครรภ์กันเหรอแล้วมันเกี่ยวอะไรกับผู้ชายอย่างเราวะ โอ้ย
ไฟ ที่โอโซนพูดมันเป็นเรื่องจริงเหรอ เราสองคนอุตส่าห์วางแผนที่จะมีลูกกัน แต่คุณก็ยังไม่เลิกเหล้าเลิกบุหรี่เนี่ยนะ มันเป็นเรื่องจริงใช่ไหม
เออไอ้ไฟพวกกูกลับบ้านก่อนนะเว้ยพอดีมีงานด่วนอะมีเรียก
เอาเอ้ยพวกมึง ไม่ใช่นะที่รักฟังผมอธิบายก่อนนะคือผมกลัวคุณโกรธอะเลยไม่ได้บอกคุณไปอะ
คุณกลัวฉันโกรธ คุณก็ไม่ควรที่จะโกหกฉันนะ ในใจของคุณเนี่ย มีฉันกับลูกบ้างไหม คุณเคยคิดถึงฉันกับลูกบ้างหรือเปล่าอะ
แล้วทำไมอะผมแค่อยากผ่อนคลายหน่อยไม่ทำไมเหรอ ตั้งแต่เริ่มมีลูกอะนอนดึกก็ไม่ได้บุหรี่ก็ไม่ได้ดูดเหล้าก็ไม่ให้กินผมไม่มีความเป็นอิสระเลยอะ คุณตั้งครรภ์แต่คุณสั่งผมเหมือนผมเป็นลูกเลยอะ
คุณรู้อะไรไหม เพื่อที่จะมีลูกคนนี้เนี่ย ฉันพยายามมากเลยนะ ฉันเป็นห่วงทุกวัน กลัวว่าลูกเนี่ยจะมีอะไรที่ผิดปกติ แล้วฉันก็ต้องฉีดยาทุกวันด้วย แต่คุณกลับมาพูดอะไรแบบนี้เนี่ยนะ
ใครคลอดลูกแล้วไม่เจ็บปวดกันเหรอ ถ้าเด็กมีปัญหาก็ไม่โยนความผิดให้ผู้ชายอีก เต็มใจก็คลอดไม่เต็มใจก็ช่างแม่งเถอะ
โอ๊ย
เฮ้ย คุณเป็นอะไรไหมเนี่ย
คุณมาทำไมอ่ะ คุณออกไปอยู่นี้เลยนะออกไป ออกไป
เป็นอะไรเนี่ยคุณดูแลลูกไม่ดีเองอะ โอ๊ย
ที่ตั๊กเขาแท้งเนี่ยมันเป็นเพราะแกนั่นแหละ
แม่ครับตั๊กเป็นคนอุ้มท้องนะลูกก็อยู่ในท้องตั๊กอะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมอะแม่
ถ้าไม่ใช่ตอนนั้นแกแอบไปกินเหล้าสูบบุหรี่ตั๊กจะต้องมาฉีดยาเพื่อลูกทุกวันแบบนี้ไหม
ไอโอโซนไอไผ่มันก็เป็นเหมือนผมอะก็ไม่เห็นเป็นไรเลยอะ
ร่างกายคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันแกกล้าชีวิตเมียกับลูกมาเป็นเดิมพันกันเหรอดูสิดู
คุณคะ คุณเป็นพ่อแล้วก็เป็นสามีนะคะ คุณควรจะมีความรับผิดชอบมากกว่านี้ อีกอย่างที่ผู้หญิงตั้งครรภ์ได้เนี่ยก็แปลว่าร่างกายของเขาแข็งแรง ไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วที่เขาท้อง5 เดือนแต่ยังแท้งได้เนี่ย คุณคิดว่าไม่เกี่ยวกับคุณจริงๆเหรอคะ
เป็นไงบ้างครับคุณหมอ การตั้งครรภ์ครั้งเนี้ยผมเลิกเหล้าเลิกบุหรี่เลิกกาแฟ ออกกำลังกายทุกวันแล้วก็ไม่นอนดึกด้วยครับ
ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ สุขภาพครรภ์ของคุณแม่ครั้งนี้เนี่ยแข็งแรงมากเลยค่ะ
ตากลับมาแล้วเหรอลูกมานั่งก่อนนะ เป็นไงบ้างลูกมานั่ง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  นี่โซฟาเนี่ยไฟก็ซื้อให้ลูกใหม่เลยนะ
ก็คุณบอกว่านั่งโซฟาเก่าอะนั่งแล้วปวดเอวไม่ใช่เหรอ ผมก็เลยไปหาซื้อโซฟาใหม่สำหรับคุณแม่มาให้ แถมผมยังซื้อของให้ลูกเพียบเลยนะรอแป๊บ
ไงคะเดี๋ยวดูนี่
มาแล้ว
โอ้โห นี่คุณซื้อของเยอะขนาดนี้เลยเหรอ แต่ว่าเรายังไม่รู้เลยนะว่าลูกของเราเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ตักตั้งครรภ์รอบเนี้ย ไฟเนี่ยทำตัวดีขึ้น แกเนี่ยจะต้องใส่ใจตักให้มากๆเลยนะ เห็นแบบนี้แม่ก็สบายใจแทนหลานแล้วแหละ <laughs>